ข้อนี้บวกลบคูณหารอย่างไรให้เหมือนกับเครื่องคิดเลข มาดูกันนะครับ โอ้โหนะฮะ เอ่อบางคนนะครับนะฮะบางคนก็ บวกตรงๆใช่ไหมอ่าบวกตรงๆเนี่ยหกสิบสามมาบวกกับพันอะไรครับพันสองใช่ไหมเรียงจากซ้ายไปขวานี่แหละนะฮะได้พัน ห้าพันสองร้อยหกสิบสามนะฮะแล้วก็มาหารอะไรอีกฮะ หารหนึ่งร้อยใช่ไหมหารหนึ่งร้อยมันจะได้อะไรครับมันจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะฮะก็เป็น สิบสองจุดหกสาม ใช่ไหมเออแล้วก็มาบวกอะไรอีกครับ บวกกับสิบสองอีกนะฮะอ้าว สิบสองจุดหกสาม มาบวกกับสิบสองอ่าได้ ยี่สิบสี่จุดหกสาม เสร็จปุ๊บอ่าซื้อตรงมากนะฮะคูณอะไร คูณกับเลขสี่ต่อไปนะสี่ สาม สิบสองทดหนึ่ง สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าทดสองนะครับอืมสี่ สี่สิบหก เจ็ดสิบแปดทดหนึ่งนะครับ สี่ สองเป็นแปดเป็นเก้านะครับอ่าเก้า สิบแปดจุดห้าสองใช่ไหมเสร็จปุ๊บมาลบกับใครอีกครับ เสร็จปุ๊บก็มาลบกับใครครับลบกับสิบหกอีกทีเก้าสิบหกจุดห้าสองมาลบกับสิบหกเอาเข้าไปนะครับมันจุดห้าสองแน่นอนตัวนี้ อ่าสิบหกเอาไปลบเหลือเศษสองนี่เหลืออะไรครับเหลือ แปดสิบสองจุดห้าสอง บางคนก็ตอบข้อสามเนี่ยโอ้โหนะฮะผิดนะครับ วิธีการทำให้มันบวกลบแบบเครื่องคิดเลขนะครับทำอย่างนี้ครับหลักการคือ จากซ้ายไปขวา ให้เรียงลำดับการคูณกับการหารก่อนเพื่อนเลยนะฮะ นะถ้ามีจากซ้ายไปขวานะครับคูณหารก่อนนะฮะ คูณหรือหารก่อนก็ได้ใครมาก่อนก็ทำก่อนนะครับ step ที่สองนะครับก็คือให้จับบวกแล้วก็จับลบนะ step ที่สองนะครับประมาณนี้เริ่มต้นนะครับเราก็มาดูครับว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะ สแกนนะครับมีจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายหารเครื่องหมายบวกเครื่องหมายคูณเครื่องหมายลบ จากซ้ายไปขวานี่ทำอะไรก่อนทำหารก่อนนี่นี่ทำหารก่อน ทำหารก่อนนะฮะ พันสองร้อยเนี่ยนะพันสองร้อย มาหารอะไรครับหารหนึ่งร้อยมันจะได้อะไร ศูนย์ตัดศูนย์ไปศูนย์ตัดศูนย์ไปเหลือสิบสอง แล้วก็มาบวกกับใครครับบวกกับหกสิบสามอ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ ต่อมาเจอบวกเจอคูณเจอลบทำอะไรก่อนโอ้เจอคูณก่อนนะทำก่อนนะฮะ ก็เอาสิบสองมาคูณอะไรครับคูณกับสี่ได้สี่สิบแปด นะฮะแล้วก็มาลบกับสิบหกแล้วก็มาบวกอะไรครับบวกอีกข้างหน้านะฮะอันนี้คูณกันแล้วได้สี่สิบแปดนะครับ อ่านั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นอ่าเก้า หกสามบวกกับสิบสองกลายเป็นเจ็ดสิบห้า มาบวกกับสี่สิบแปดลบกับสิบหกก็จะเหลือสามสิบสองไป ดังนั้นอ่าห้ากับสองบวกกันได้เจ็ดนะเจ็ดบวกกับสามก็เป็นอะไรครับเป็นสิบตอบหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองโอเค